ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບນ້ອງລັດສາຍກິນອີກຄືເກົ່າເນາະ. ມາໃນມື້ນີ້ເນາະ ເຮົາກໍຊິພາມາເຮັດ ອີຫຍັງວະ ລາບໝາກຈອງ ລາບໝາກຈອງ. ກ່ອນຊິໄປຮັບຊົມເນາະ ກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ກົດຕິດຕາມລັດນຳເດີ. ຂັ້ນຕອນທຳອິດເຮົາກໍຕົ້ມນ້ຳປາແດກກ່ອນເນາະ. ມີດຂ້ຽວອອກບໍ່ໄດ້. ປານີ້ກະຂອງໃຜເອົາມາໃຫ້ກໍ ແມ່ຄຳ ພີ່ນ້ອງຢູ່ໃນບ້ານເນາະ ເພາະວ່າເຂົ້າໄປໃນບ້ານບໍ່ໄດ້ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າ. ຄົນນອກບໍ່ໃຫ້ອອກ ຄົນໃນບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າຫັ້ນນະ. ປາປີຄືຊິຖືກຫຼາຍດອກ ຕາມຊິເອົາປາແດກ ບໍ່ຄິດວ່າ ເຮົາຂົ້ວປາແລ້ວ ເຮົາກະຊິໄປຫຍັງນໍເນາະ ແມ່ຄົວມືໃໝ່ ເຮັດສະສາຍຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ຍເນາະ ທ່ານຜູ້ຊົມ ນ້ຳຟົດແລ້ວເຮົາກະເອົາປາແດກລົງເນາະ. ປາທີ່ ຄືຊິບໍ່ພໍ ໃສ່ອີກ ຈັກສອງສາມຈອກມັນກໍຊິພໍ ເພາະວ່າເຮົາເຮັດໄດ້ ຄົນຢູ່ເຮືອນໜ້ອຍໄດ້. ເຮົາຕົ້ມນ້ຳປາແດກແລ້ວ ເຮົາກໍຊິອອກໄປຊື້ເຄື່ອງປະກອບມັນເນາະ. ຄືຊິແມ່ນລະໄປຊື້ຢູ່ເມືອງພຸ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າຢູ່ນີ້ມັນບໍ່ມີຫອຍ. ຖ້າເອື້ອຍເລີກການກ່ອນເຮົາຈຶ່ງໄດ້ໄປ. ພໍບໍ່ວະ? ບໍ່ພໍດອກ ເອົາອີກ.
ຊິເຂັ້ມເລີຍເນາະ.
ເຂັ້ມໆ ເຂັ້ມໆເລີຍ. ພໍມັນ ປະໄວ້ໃຫ້ນ້ຳຟົດກ່ອນເນາະ ເຮົາຈັ່ງເອົາປາລົງ. ປາກໍໃຫ້ວັນຕອມ ເອົາລົງເລີຍເນາະ. ຕໍ່ອີກນະ ຊຶບ ນີ້ ໂອ້ຍ ດຽວ ໂອ້ ลงไป แล้วก็รอ แล้วก็อัดฝาไว้ ฝาให้มันสุก แล้วเราค่อยเอามาใหญ่ เราอิ่มใน ตอนใบปลา <laughs> เบิ่งได้มีแต่กลาง แล้วก็ไว้ เขาเอิ้นใบวะ ใบกลางปลาออกจากเนื้อปลายังมีกลางอยู่ด้วยนี่ ปลาในกลางได้แล้ว เราก็สิเอาน้ำต้ม ที่ต้มมาใส่ใส่หญ้าอีกได้ค่ะ เห็นบ่หญ้า เห็นไหม
เบิดแต่สามสอบบอกว่า
บางขั้วมือยับขึ้นหน้าอีก
หยัง
หญ้าโอ้ยคนโมเท่าไรแห่งสิให้กินหญ้าแต่ก็เออ
โอ้ย บาดามึงอันนั้นมาให้กูได้เดินเด้อ
เอาก็เอาน้ำต้ม
เอาตะปูมาตอกกูได้เถอะเลย
โอ้ยเอาแน่
ตอกห่านเห็นแล้วนี่
เอ๊ะอย่างคนอย่างออกจากหาดมื้อเช้านี่
เด็กเครื่องอยู่นอกนี่เนี่ยมันคือแหละสั่ง กูห่อนกูเมื่อยกู
ตัวนี้เอาให้ตัวเองมือ
แย่โอ้โหพี่ยังตัวยัง นี่สิยัดเกลือไปอีกคน
เดี๋ยวก็แข้งมาบ่เฮ็ดซ้ำ
แข่งมา แข่งมาแข่งมา
ไม่แข่งก็แข่งเองนะสิว่า
นี่กูดินมันกระจ่างที่กูสิไปว่า
เจ็บดังเดี๋ยวเดียวก็หมุนงอนั่นด้วยกัน งอกระยอค่ะ อายุ เฮีย บัด บัดก็ว่าปู
บัดเมื่อนี่ให้กูได้เสือตัวนี้นี่
เสือมันเดียวรักมากกัน นี่เด็ด
ใหญ่นี่
ลักตอก
เอ้ยเบิ่ง กูบ่ซื้อใส่กระถุง
เดี๋ยวผู้เหี่ยง
ซื้อใส่กระถุงเนี่ยมันมี
ไม่เสือไม่เสือ
อยู่ก่อน
บ่เวิร์ดดอก กูเอาครึ่งหนึง
สิว่าเราสิไปสิไปสิว่าผู้ดีไก่ มาน้ำหลัง
น้อยเดียวได้นี่
ดีบ่เนาะ
จะมาใส่กระถุงนะผู้ที่ถอกใส่น้ำเนาะ
นี่หนักนะขัดจนขัด
มันจังได
ได้พัก แดดมันโมโหมากแต่ละ
เอาเฮ็ด
โอ้ย
เอ้ากู
เอาเดียดเดียดโดด
ได้เลย
มาเอาเฮ็ดเอาเฮ็ด
เฮ็ดเปียไว้แต่แดะ เฮ็ดมันไหมมันบ่มันเปื่อย
ว้า
ลายเสียบลายเสียหน่อยม้อยโดน
ไปเลยได้ผมโดน
พริกน้อยหนึ่ง
อืม
พริกขั่ว
พริกขั่วหมด
กลัวนั้น
อ้าวผู้ใดเอาออกจาก
คอยนี่ ซาทีบอยู่
ที่มันนวดอยู่บ่
เผ็ดอยู่บ่
เผ็ดเนี่ยบ่เผ็ดจะตื่นเอาเองพริกกลับเอาเองบ่
คนหันตาออกในเด้อจังน้อยเด้อ ว่าน่ากินข้าว
มันเป็นน้ำได้นี่มันบ่แม่นป่นได้
ห่างก็บ่แนมกู
ตี
เป็นจังได๋น้องรัต
บ่จัก
ผมจะตีทำงาน
ซีมนี่ก็ว่าบ่จัก
มันไม่
ซ้ำบ่าวน้อยได้เพิ่นซีม
โอ้เซ่
มึงว่านัวได้บ่ว่า
มันเป็นน้ำปลาปลาลูก
มันเป็นจืดมันเป็นจืดโดย
โอ้ยแซ่บเองดอก
ไปกินไปกินไปมันมีของมาแกะมันก็แซ่บ
แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กิน
จานประมาณ6-7 แสนบ่ได้จาน
ดีเอ้ยจะสิย่างโซดีดาได้เถาะ
แห้งละป่นบ่นัวปักใส่เลยเด้
มันจะเนียนหิ้ง
นอกปากซะนอกนี่เดี๋ยวเอา ไปกินน้ำ
อยู่อยู่
ตักเอาโลดตักเอาโลด
ลง
ตักใส่โลด
ปวดตายเนาะ
พอ
คือเนี่ยเสียบ
พอแล้ว
โลกเลยเนาะ
จ้ากูก็เป็นเหลือใจตามเลย
เชื่อเด้อปักเสียบเลยนะ
จังหนึงก็กินมีดมีดไปจังหนึงก็โอ้ย
โอ้ยเด้อ
โอ้ย แท้ถิ่มต้นขี้แห่จะเป็นกูขี้เดียดเนี่ย
มันบ่ทราบปลาที่บ่มีเนาะคน
15 ปี ใหญ่ส่ำนี้มีหมอยบ่
เต็มไอ้อะ เอาในนักอันนั้นนี่เนาะอีจัง กว่ากระเทย
เออ
เสี่ยวหลวงพ่อ หลวงพีแล้วไปเนาะ ใส่เด้อเด้อนี่
ใส่เด้อใส่เด้อใส่เด้อ
ขั้นตอนสุดท้าย
นัวได้บ่นัวได้บ่
บ่
บ่นัวก็เกลือใส่กันตีคนหั่น
เกลือ3 โล
อ้า
อ้าใส่บักหำ
ใจมาก บ่ว่าหยังมา
เนาะข้าวเบ็ด
อ้า กินข้าวแล้วบ่อ้า
อ้า
แม่มึง
อ้าแต่สะออนนั่งเตาอ้าเฮ็ด ตุปุกอยู่อ้า หน่อยเฮ็ดจนพูนอยู่อ้า
สาวันสาวัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือเบาแต่ว่า
โอ้ย
เบิดแต่ว่าวัน
เขาตัวไปย่อเขาซื้อว่าเขาสิซื้อเบียร์ให้กินย่อยังไง <laughs> ตื่นเนี่ยกักโตโดนเนาะ
อาจุ่มดื่ม อาจุ่มดื่ม
นี่ท่านผู้ชมเราก็มาถึงนาทีทองว่าซะ
โควิด อาจุ่มดื่มดื่ม
ถ่ายรายการ
หอมซอยเพิ่มเหรอฮะ
ได้มักจ้อ โฟกัสบ่ได้โฟกัส
รู้ว่าเขากันหรอ
พริกอีหมักพริกกินบ่เป็นดอก แต่ย้านเนาะ มันละพี่น้อง กินหมักจองกับหมักพริก ลาบหมักจอง
เผ็ดบ่ บักพริกบ้านที่ได้บ้าน
จิกแล้วเถือว่าพริกแต่มันปุกๆเห็นหวาน
บักพริกตัวหน่วยสีเขียวๆของอีพอตะกี้แม่นบ่
เมื่อแทะ แห้งนักบัดนี้ เมิดเขาเมิดเขา มาหรือว่าแต่สิมืดตลอดไปบ่ได้เด้อบ่เห็นหุ่งเด้ หมักพริกพี่น้อง
เฮ้ยจะเบิ่งอีหยังเดี๋ยวนี้
อย่ากัดเจนึงก็บ่กล้า หนึ่ง อุ๊ย บ่ทันกินซ้ำเพื่อสัตว์ออกก่อน
อืม
สุดยอด บ่ทันกินน้ำแต่ว่า
อีสี่สี่ห้ามันแบบนี้แหละ
เดี๋ยวยังว่ามีดังใส่บ่ตุ้ยข้อยใส่ว่าพริกอยู่ปลายดัง
ซอกูยังต้องสี่หมาก
ใส่มันยังกระสอบ
ไม่เลย ยังสี่หน่วย
มันเป็นยังไงซินะ
ใช่ลูก ฮึบ ฮึบ
โดนๆเทื่อได้เป็น
ฮึบ
หากินยากเลย
นี่นะเด้อบ่เป็นเด้อ
เออลองหน่วยเดียวกูกระโดดบับ
นัวเดียวใช่พูด
หลายหน่วยอยู่
พูดพูดมีตัวใหญ่
หลายหน่วย
ปีนั้นเป็นได้อยู่เนาะปีนี้มาก
ประมาณ10นี่แหละคือ ปีเป็นทมิตรที่ดาวหลาย
หอมหอม
เน่ๆอยู่ว่าให้สามหน่วย
อืม อืม
คือว่าใหญ่ไว้ตัวอยู่นี่นี่ กูปล่อยหมวดนั่นเด็กสไลเดอร์พุ่น แต่มัน
<laughs>
หาแดกมันว่าแต่บักม่วงนั้นกูยังแพงกูแห้งแดก
เดี๋ยวมันได้ไงก่อน
เอาเขากูไปแดกอีแดกบักม่วงก็หลงกูแห้งแพง
ไอ้เนี่ยเราอีใหญ่กินได้กว่าหมู่ตอนนั้น
มันอยู่นี่ดิได้ อยู่ได้อยู่ได้
บ่นี่อยู่นี่ อยู่นี่
อืม
มันกับบับ
เผ็ด
อิหยังวะ
นะ
ผู้ใดว่าซื้อเป๊ปซี่วะ
ไอ้ต้องให้มัน
อืม
นะเพิ่น
จะได้เห็นได้ละ
น้องอันนี้ว่าเราเว้าเด้ว่าสนใจปลูกมะขมบ่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแน่
ไม่ว่า
อันที่อันที่
เดี๋ยวนะชม
ตุ้ยๆมันก็หลายคน <laughs> บัด
มันเป็นจะเศร้าม่วงโอ้ยบอกเขาแดะ
ไปว่าผู้นั้นบ่
ค่ะ
บอกปรับปรุงตัวเอียง
อืม
<laughs> บ่แม่น
เดี๋ยว
อันนั้นก็
ก็คือโค้งม่วงคือว่าโอ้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 
เจ้าของสไลเดอร์หั่นเด้
คำสุดท้าย
มันจะมาผม
อ๋อมึงสิตายแล้วบ่
อ๋อเหียงมา
<laughs> ยัง โอ้เผ็ด
บ่มีอันนั้นมันฮะ
แค่สักสิเลย
มียัง
ที่บ้านบ่มีบ่สเปซของเรา
มันบ่มีอันนั้นเพชรของหน่อยบ่มี มีตาเทียงทับบ่ชื่อมัน
เสียงครับ
คือเฟซนั่นบ่
เออ หัวควนกันอยู่แต่ว่าซื้อตั้งชื่อเพจ
เศร้าซีมันแพงเซ้ยเกี่ยวเดียวแล้ว
เพิ่นหันไปได้เงินเขาแล้วมาเสียอยู่นี่ เงินเขา300,000
มันเสีย500,000
มาเสียอยู่นี่
แม่นนะ ก็ต้นน่ะก็เอาเขาขึ้นเด้150,000ก็มา6-7 แสนไปอยู่
ผู้ใดบ่มีแพงก็300,000
มีแต่อีบักมันได้400,000 มันได้ 300,000ให้กว่า100,000ครับมันได้ 300,000 ปลายแน่นะ
อุ้ยบาน จีดจอดไปเลยบ้านเนี่ย
ให้เงิน400,000 บาท
คำสุดท้ายพี่น้อง
มัน
สุดท้ายสองเดือนนี่
ได้ก็ได้ตัวไหน 20,000
มันสุกของมันหวาน
ที่ว่าในแสนเดียวซั่นบ่
ซื้อวิญญาณเด้
อยู่ยากระด้างหนึ่ง
พอหาให้กินมีก็บ่ อยากเด
หาจ้างบ่
้
พอ อืม เราจะไม่ถือไม่เผ็ด
โอ้แหงกว่าเว้ย
อันน่ะ
เป็นตำนำ
มาหอนนะครับก็จะได้ได้ทานส้มไปแล้วเนาะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เลยเด้อบ๊ายบาย
กูว่าอยู่ว่าขายหยัง
เมื่อนั้นนอนอยู่ไห้